ใครชอบธรรมชาติชอบน้ำตกน้ำพุน้ำร้อนไปกันที่ภาคเหนือนะคะแ
ค่ะ
ครับ
ต่ถ้าใครอยากจะลงใต้แนะนำให้ไปพัทลุงดิฉันเคยไปครั้งหนึ่งคนพัทลุงก็บอกว่าต้องไปเที่ยวทะเลน้อยเลย
อ๋อใช
อืม
อยู่ที่ควนขนุนเนี่ยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยยังมีแหล่งสภาพธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อยู่ก็เลยทำให้มีนกอพยพเพิ่มมาใหม่อีก2ชนิดค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็มีการเตรียมเปิดเส้นทางใหม่เพิ่มอีก1จุดนะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาชมแหล่งวางไข่ของนกเห็นไหมคุณ
่ อืม
นกน้ำจำนวนเกือบ300ชนิดนะคะทั้งนกประจำถิ่นแล้วก็นกที่อพยพจากไซบีเรียรวมกว่า100,000ตัวอยู่ที่นี่ล่ะมาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ
อ้าว
<laughs> เป็นช่วงฤดูกาลของมัน
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของทะเลน้อยแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะในช่วงปลายปีมาจนถึงกลางปีอย่างธันวาถึงมิถุนาเนี่ยนะคะจะมีนกชุกชุมมากที่สุดทำให้นักท่องเที่ยวก็ชุกชุมเช่นกันคือมาดูนกกัน
ค่ะ
อ๋อมาส่องดูนก
นั่นเอง
อ๋อ
มาดูนกหน่อยค่ะ
แต่ไม่นกนะ
ไม่นกไม่พลาดแน่ๆ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมานั่งอธิบายอีกนกคืออะไร
แต่ได้เห็นนกเยอะแยะเลยเพราะว่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์นกก็เลยอพยพมาอาศัยมาทำรังมาวางไข่กันมากขึ้นโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาสำรวจพบนกอพยพใหม่อีก2ชนิดค่ะ
ครับ
ก็คือนกเป็ดหงส์และนกช้อนหอยขาวซึ่ง2ชนิดเนี่ยเป็นสัตว์ที่หายากเป็นนกที่หายากด้วยนะคะเจ้าหน้าที่เขายังพบด้วยว่าตอนนี้เนี่ยแหล่งทำรังวางไข่ของนกก็เพิ่มอีก1จุดด้วยก็คือบริเวณคลองบ้านคลานอยู่ที่หน้าแหลมทำให้จุดนี้ก็เป็นเส้นทางนำเที่ยวแห่งใหม่นะคะเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยก็ระดมกำลังกันปลูกป่าเพิ่มอีก560ไร่เพื่อที่จะให้มันเป็นแหล่งทำมาหากินแหล่งวางไข่ของมันโดยเน้นปลูกต้นว่าต้นจิกน้ำต้นเสม็ดต้นชะเมาให้กลายเป็นแหล่งอาหารของนกค่ะ
อืม ครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติชอบดูนกแต่ว่าไม่ชอบตื่นเช้าสิทำยังไงล่ะ
โอ
เออใช้่
ไม่ยากค่ะคุณ
ทำไงๆ
ล่องเรือไปชมช่วงเย็นได้เลยนะคะเ
อ๋
อืม
จ้าหน้าที่เขาจะจัดเรือเอาไว้ให้บริการค่ะให้เบอร์กันหน่อยนะ
อ
อา
ใครสนใจติดต่อที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยโทรศัพท์ 074 685 430
โอ้เหมาะมากสำหรับนักท่องเที่ยวแบบผมนะครับที่ชอบไปเที่ยวธรรมชาติแต่ไม่ชอบตื่นเช้าเพราะฉะนั้นไปดูตอนเย็นก็ได้
อืม สวยมากเลยอะ ค่ะ
ใจเย็นๆ
ใช่บางคนบอกว่าโอ๊ยมันเช้าไปจะต้องไปนั่งรออะไรแบบนี้หรือเปล่า
เออ อา
ค่ะ
ครับ
จดเบอร์ทันไหมเนี่ย
แต่เนี่ยค่ะ
เอาอีก
เออ
ถ้าไม่เจอ
ทีได้ไหม
อีกทีนะ
เดี๋ยวดิฉันส่งไลน์ขึ้นให้หน้าจอนะ
เออ
อืม
ลองดูนะ
นี่ไง
ดีมากๆเลยนะครับ
มาเป็นเบอร์เลยทีเดียวนี่แหละค่ะเราขึ้นให้แล้ว
ค่ะ โอเค ขึ้นให้แล้วขอบคุณค่ะ
เออใครสนใจอยากไปเที่ยวก็โทรไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ
ครับ
ค่ะ